สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาแนะนำวิธี ลบไฟล์เสียงออกจากแอป KineMaster ทำยังไงคะ เรามาติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาแนะนำวิธี ลบไฟล์เสียงที่เราอัดไว้ที่ในแอป KineMaster นะคะ เราสะสมไว้เยอะหลายๆ คนก็ไม่รู้วิธีลบออก ตัวพี่ต้นไม้เองเมื่อก่อนก็ไม่รู้วิธีลบออกนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้อยากจะมาแบ่งปัน วิธีลบไฟล์เสียง ออกจากแอป KineMaster นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาที่ หน้าแอป KineMaster นะคะ แอป KineMaster ก็จะเป็น หน้าตาเดิมๆนะคะ ของเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราสังเกตขวามือบนสุดให้เรากดเข้าไปที่แอปนะคะ แล้วเรามาเลือกคำว่าสร้างใหม่ แล้วกดไปที่วิดีโอ 16:9 เหมือนเดิม แล้วก็กดถัดไปนะคะ ทีนี้ แล้วเราก็มากดมีเดียกดทั้งหมด แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ แล้วเลื่อนคลิปวิดีโอมาทาง ขวานะคะ แล้วมาติ๊กคำว่า เสียงนะคะ เสียงเห็นไหม ถ้าเรากดตรงลูกศรกลับก็จะกลับมาตรงหน้านี้คำว่า audio ใช่ไหม ให้เราเลือกดูว่าการบันทึกเสียง เห็นไหม จะมีเสียงเราเยอะแยะมากมายอัดเอาไว้ เสียงของพี่ต้นไม้อัดเอาไว้เยอะมากเลย จะให้เทสดูเสียงนะคะว่าอัดอะไรไว้บ้าง
วันนี้พี่ต้นไม้จะบอกเคล็ดลับการเดินตามความฝันนะคะ การที่เราจะเดินตามความฝันให้เป็น
เห็นไหม เห็นไหมพี่ต้นไม้อัดเสียงไว้เยอะแยะมากมาย ทีนี้ วิธีลบมันก็คือ เรามาเช็คดูอีกที
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัทเจอเนส
เห็นไหม บันทึกเสียงไว้เยอะเยอะแยะมากมายเลยมันเต็มทำให้ แอปของเรามันอืดนะคะ ของพี่ต้นไม้ โอ้โห my god เยอะมาก ทีนี้วิธีลบนะคะ วิธีลบ เราออกจากหน้าแอป KineMaster ไปนะคะ ออกไปเลยค่ะ ออกไปเลย แล้วเรามาตรงที่ คำว่า ไฟล์นะคะ จะเป็นตัวนี้ ถ้าของใครยังไม่รู้ว่าตัวเองอัดเสียงไว้ตรง แอปไหนนะวันนี้พี่ต้นไม้จะแนะนำแอป KineMaster พี่ต้นไม้ได้อัดเสียงไว้ในแอป KineMaster เห็นไหมหัวบุมสุด เสียงของพี่ต้นไม้จะอยู่ในแอปเต็มมากเลย เป็นปีนะคะทำคลิปมาเป็นปีนะคะ ตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์ยังไม่เคยลบนะคะ วิธีลบนั้นก็คือ ให้เรากดคำว่าเลือกนะคะ เลือก เราจะเห็นไหมคะ เราจะติ๊กทีละอัน ติ๊ก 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 เราอยากเอาเสียงไหน เก็บไว้แล้วก็เก็บไว้นะคะ ติ๊กทีละอันทีละอัน เราก็กด เสร็จสิ้นนะคะ เสียงนี้ก็หายไป ถ้าเราอยากจะลบอีกนะคะ เราก็เลือก เราสังเกตดูนะคะว่า เราจะเลือกลบเสียงไหนนะคะ ติ๊ก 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 ติ๊กไปนะคะ ลบไป หรือว่า เราจะเลือก ลบทั้งหมดก็ได้ เลือกทั้งหมด เห็นไหม ถ้าเราจะลบเสียงทั้งหมด เราก็ลบได้เลย เสียงอัดไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราต้องมาลบตรง โฟลเดอร์ขออภัย แล้วก็กดเสร็จสิ้น เลือกทั้งหมด กดเสร็จสิ้น ของพี่ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ ลบออกให้หมดเลยนะคะ เห็นไหมไฟล์เสียงก็ลบออกหมดแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนหลายๆคนนะคะ พี่ต้นไม้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ต้นไม้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สุดท้ายนี้พี่ต้นไม้จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ไม่ว่าเธอจะอยู่แสนไกล ตรงไหนของโลกใบนี้ จะมีแต่ความรู้สึกดีๆของฉันนั้นลอยไปหา อาจจะมองไม่เห็นด้วยสายตา แต่จะชัดเจนทุกเวลาจากในหัวใจ ติดปีกแห่งความคิดถึง ไปหาคนที่ห่างไกล ผูกโบแห่งความห่วงใย ส่งไปยังที่แห่งหนึ่ง จะมีถ้อยคำมากมาย ที่ใช้แทนความคิดถึง แต่ก็ไม่ซึ้งสักคำหนึ่ง ที่จะเอ่ยแทนความลึกซึ้งจากในหัวใจ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ พี่ต้นไม้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ